สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series ค่ะ ก็เมื่อวานนี้นะคะหวานได้ลงคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องราว ความรักของคุณหลิวไข่เหวยนะคะ กับคุณหลี่เสี่ยวเฟิงที่เขาเปิดตัวกันมานะคะ แล้วเราก็รู้ว่าคุณหลิวไข่เหวยเป็นอดีตสามีของคุณหยางมี่ใช่ไหมคะก็หลังจากที่หวานได้เล่าเรื่องราวของเขาหลังจากการเปิดตัวไปว่าพวกเขาก็ดูดีมีความสุขกันนะคะ วันนี้ก็ต้องมาถึงคิวของคุณหยางมี่ขวัญใจของพวกเรากันบ้างค่ะ เธอก็เป็นผู้หญิงที่มีความสุขเป็นอย่างมากนะตอนนี้เช่นเดียวกันนะคะ ชีวิตของเธอดีมากๆ รูปร่างหน้าตาก็ดีสุดๆ แล้วแถมดูจากดวงตาแววตาของเธอนะคะ เธอก็มีความสุขสุดๆ เช่นเดียวกัน แล้วแถมมี เรื่องราวของข่าวที่เธอก็มีความรักนะคะ ในครั้งใหม่เกิดขึ้นแล้วเช่นกัน เดี๋ยวเราก็รอลุ้นกันไปนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็ได้ข่าวว่าแฟนใหม่นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าอายุน้อยกว่าด้วยค่ะ <laughs> ดีนะคะ เราก็การกินเด็กทำให้เราดูอ่อนเยาว์อยู่ตลอดเวลาค่ะสำหรับข่าวนะคะ ที่หวานเอามาเล่าให้ฟังวันนี้เป็นข่าวดีๆค่ะ เพราะว่าพวกเราจะได้เห็นรูปร่างของคุณหยางมี่นะคะ ซึ่งอยู่เรียกได้ว่าอยู่ยงคงกระพันจริงๆ แล้วตอนนี้นะคะ ในปี 2023 เนี่ยคือณต้นปีนี้เธอก็ดูนะ ถ้าเราบอกว่าเธออายุ 20 ปีนี้หวานก็เชื่อนะคะ เพราะว่าเธอดูไม่มีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีความที่จะมีตรงไหนที่ชราภาพเลยเอาจริง เธอดูอ่อนเยาว์ลงทุกวันทุกวันแล้วเพื่อนๆดูนะคะ หน้าอกดูเอวดูหน้าท้องดูขาของเธอมันช่างสวยงามไปซะทุกส่วนเลยนะคะ คุณหยางมี่เนี่ยได้รับคำชมว่าเธอเนี่ยเป็นนักแสดงที่ดี แล้วก็โปรเจกต์ของเธอแต่ละโปรเจกต์ก็เป็นอะไรที่นึกถึงคนดูนะคะ คือให้เกียรติคนดู เพราะว่ามีการลงทุนเป็นอย่างดี แล้วก็เธอก็ดูแลศึกษาบทบาทที่เธอจะแสดงมาอย่างดี แถมพระเอกที่มาแสดงกับเธอนั้นก็เป็นอะไรที่ว้าวๆกันนะคะ คนก็รอติดตามชม แล้วนอกจากนี้แล้วเธอก็ยังได้รับคำชมว่าเป็นเจ้านายที่ดีอีกด้วยนะคะ เพราะเธอก็มีเหมือนกับว่าลูกน้องหลายๆคนในบริษัทของเธอหรือว่าผู้ที่ติดตามเธออยู่นะคะ และเมื่อเร็วๆนี้นะคะ เพื่อนๆได้เห็นกันหรือเปล่าเอ่ยประมาณวันที่ 9 นะคะ เดือนนี้วันที่ 9 เดือนมกราคมบนแพลตฟอร์มโตอินนะคะ โตอินใช่ไหมโตอินก็มีการปรากฏตัวของหยางมี่ขึ้นมานะคะ ในช่วงที่เธอเหมือนกับไปฟิตเนสเนาะแล้วก็เห็นวิดีโอเห็นภาพถ่ายที่เธอถ่ายออกมานะคะ ทุกคนก็ว้าวว้าวตายแล้วตายแล้ว <laughs> คุณหยางมี่สวยจังเลยนะคะ ซึ่งก็สวยจริงๆค่ะดูแบบหวานชอบส่วนที่เป็นช่วงหน้าอกกับเอวแล้วก็หน้าท้องของเธอมากๆเลยนะคะ มันช่างแบบเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบจริงๆเลยค่ะ ขนาดผู้หญิงด้วยกันเวลาที่เห็นรูปร่างของเธอแล้วนะคะ ก็มีความรู้สึกว่า ฉันก็ต้องทำให้ได้ ฉันก็ต้องทำให้ได้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากขนาดไหน เอ๊ะ ยากลำบากไหม ปกติแล้วนะคะ รูปถ่ายของคุณหยางมี่พวกเราจะเห็นว่าเธอจะไม่ค่อยยิ้มถูกไหมคะ แต่ว่าณรูปถ่ายเซตที่เธออยู่ในฟิตเนสนี้เราจะได้เห็นถึงความหวานๆของเธอค่ะ เวลาเธอยิ้มแล้วโลกก็ดูสดใสขึ้นนะคะ ขนาดนักข่าวที่เขียนถึงเธอในข่าวนี้ก็ยังไม่เรียกเธอว่าหยางมี่เฉยๆนะคะ เรียกเธอว่าเสี่ยวค่ะ เสี่ยวหยางมี่นะคะ ก็คือเป็นหยางมี่ตัวน้อยๆ ซึ่งเธอก็ดูแล้วแหมดูแบบไม่มีอายุจริงๆเลยนะคะ คือเธอเนี่ยเป็นคนที่รักษาสุขภาพมากแล้วปกติแล้วนะคะ เธอก็มักจะโพสต์วิดีโอออกกำลังกายค่ะ ซึ่งก็เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับชาวเน็ตนะคะ หรือว่าแฟนคลับของเธอที่คอยติดตามเธออยู่มากๆ แต่ถึงอย่างไรนะคะ ไม่ว่าเธอจะโพสต์วิดีโอขึ้นไปมากแค่ไหนหรือว่ารูปถ่ายอะไรแบบนี้ แต่ว่าปกติแล้วนะคะ ดาราดังๆ ก็จะไม่ได้มาโต้ตอบกับแฟนๆ มากเกินไปแล้วค่ะ ก็คือจะเห็นว่ามีคอมเมนต์รันขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ว่าเธอก็ไม่ได้ไปแบบว่าไปปฏิสัมพันธ์อะไรกับแฟนๆ ที่มาคอมเมนต์นะคะ แต่ก็ถือว่าก็เป็นแรงบันดาลใจอันหนึ่งที่ดีจริงๆ ให้กับแบบเหล่าแฟนคลับที่เข้าไปดูเธอนะคะ ถือว่าเป็นไอดอลที่มีคนนะคะ ยกย่องค่อนข้างมากทีเดียวรวมทั้งเรื่องของการออกกำลังกายค่ะ จากนั้นนะคะนักข่าวก็ปิดท้ายบทความข่าวนี้ว่าเห็นเธอแล้วนะคะ เหล่าแฟนๆก็มีความสุขไปด้วย เพราะว่าคุณหยางมี่ดูมีความสุขมากกับชีวิตณปัจจุบันของเธอนะคะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ เป็นข่าวที่มีการอัปเดตขึ้นมาบนเว็บไซต์บันเทิงนะคะ อย่างข่าวนี้นะคะหวานก็เอามาจาก Sohu Entertainment เช่นเดียวกัน ซึ่งก็เป็นข่าวของวันที่ 9 นะคะ วันที่ 9 มกราคมปี 2023 ที่ผ่านมานี้เองค่ะ มีความสุขกันมากๆนะคะ อย่าลืม Subscribe ติดตามช่องเอาไว้ เราจะได้อยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้รู้ว่าหวานอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปแล้วค่ะสำหรับ episode นี้หวานลาไปก่อนนะคะ รักษาสุขภาพกันดีๆ สวัสดีค่ะ